THAMMACHAD บุกหมู่บ้านดาราเคลียร์ใจพี่เอิร์กชาลิสาค่ะ เห็นดาราคนอื่นเขาแห่กันมายกใหญ่นะคะ แต่ไม่เชิญดิฉันสักที <laughs> ไม่เป็นไรหรอกค่ะวันนี้น้องสาวคนนี้เนี่ยขอบุกมันเองเลยดีกว่า นี่แล้วมาพร้อมกับนี้ด้วยค่ะคุณผู้ชมมาทั้งทีจะมามือเปล่าได้ยังไงล่ะดิฉันขน CPBologna มันแน่นๆสามรสสามสไตล์ค่ะเดี๋ยวมันจับคู่ชิปนะ กินแล้วฟินแทบกรี๊ดเนี่ยทั้ง CPBologna รส original เนื้อเน้นเต็มปากเต็มคำจิ้มชิปตามลงไปคือจ้าไหนจะ CPBologna พริกเผ็ดแซ่บจัดจ้านลงตัวถึงใจ และยังมี ซี พีแฮมโบโลน่าพริกก็เด็ดเวอร์ค่ะคุณผู้ชมหอมแฮมพริกสดรสแซ่บสุดๆโหคืออร่อยชิปสายจริงๆเลยค่ะ เลือกไม่ถูกอร่อยทั้งสามรสเข้ากันแบบรสเลยล่ะค่ะ บอกเลยนะคะ ใครยังไม่ลองเนี่ยคือพลาดมากคุณผู้ชม กินไปเมาไปเพลินสุดๆค่ะระหว่างเคี้ยว CPBologna ดิฉันก็นั่งเมากับพี่เอิร์ธนะคะ เปิดแฟ้มความลับชีวิตเกือบชิบหายของดิฉัน ให้ฟังหมดเปลือกเลย งานนี้เล่าไม่กักไม่ต้องหาร ฟังแล้วโหดมันฮาครบรสพอๆกับ CPBologna ที่อยู่ในมือเลยล่ะค่ะ โอ้โหสนุกจนไม่อยากกลับบ้านเลยล่ะค่ะคุณผู้ชมอยากให้รายการพี่เอิร์ธนะยืดเวลาไปสักสี่ชั่วโมง จะได้เราตั้งแต่เกิดยันปัจจุบันกันไปเลย
ใครที่กำลังจะเปิดคลิปดูรีบไปหาซื้อ CPBologna มานั่งกินพร้อมดิฉันกับพี่เอิร์ธรับรองว่าอร่อยชิปหายแถมฮากระจายแน่นอนค่ะคุณผู้ชม